ตอนที่เราอยู่ในเต็นท์คืนแรกเรารู้สึกได้เลย ตอนนั้นยังคิดว่าคงเป็นแค่จินตนาการ แต่ก็ไม่คิดว่าพวกเธอจะเจอเหมือนกัน เมย์บอกว่าคิดว่าวิญญาณผู้หญิงที่เธอเห็นอาจจะเป็นวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับคำสาปอะไรสักอย่าง เพราะเมย์ได้ยินคำว่าบ้านเสนียง ในตำนานเขาลือกันว่ามีผู้หญิงถูกสาปให้ตายโหงและกลายเป็นวิญญาณเฮี้ยนเพื่อจองเวรผู้คน หลังจากนั้นเราตัดสินใจไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านอีกครั้ง เพื่อถามตรงๆถึงตำนานอาถรรพ์วิญญาณต้องสาปว่ามันคืออะไร ทำไมถึงมีคำสาปให้วิญญาณวนเวียนได้ขนาดนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็ถอนหายใจแล้วบอกว่า เรื่องนี้คนเฒ่าคนแก่ไม่ค่อยอยากพูดถึงกัน เพราะเมื่อพูดถึงทีไรเหมือนจะเรียกเอาโชคร้ายเข้ามา แต่ในที่สุดเขาก็ยอมเล่าให้ฟัง ผู้ใหญ่บ้านเล่าว่าเมื่อหลายชั่วอายุคนก่อน ในหมู่บ้านเสนียงมีครอบครัวหนึ่งที่เป็นคหบดีมีฐานะมั่งคั่ง แต่ลูกชายเจ้าของบ้านดันไปหลงรักหญิงสาวชาวป่าคนหนึ่งที่เดินทางมาจากถิ่นอื่น เขาว่าสวยลึกลับราวกับมีมนต์สะกด ผู้คนบางส่วนลือกันว่าเธอเป็นร่างทรงหรือว่าเป็นหมอผี แต่งตัวด้วยชุดขาวแล้วก็มีเครื่องรางทำพิธีแปลกๆ เมื่อคหบดีหนุ่มพาหญิงสาวคนนั้นเข้ามาอยู่ในหมู่บ้านก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นเรื่อยๆ บางคนในหมู่บ้านก็เกิดล้มตายไม่ทราบสาเหตุ มีเสียงร้องโหยหวนในยามค่ำคืน บ้างก็ว่าถูกผีอำจนหายใจไม่ออก สุดท้ายคนในหมู่บ้านรวมตัวกันไปกล่าวหาว่าหญิงสาวคนนั้นเป็นสาเหตุของความชั่วร้ายทั้งปวง เธอจึงถูกจัดการด้วยวิธีที่โหดร้ายคือ ถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดจนต้องประหารชีวิตอย่างทรมาน เขาว่าถูกแขวนคอไว้ใต้ต้นสะเดาใหญ่ใกล้ปากทางเข้าหมู่บ้าน เพื่อประจานให้ชาวบ้านได้เห็นและมีคำสาปบางอย่างหลุดออกมาจากปากของเธอก่อนจะสิ้นลมหายใจ บางคนได้ยินว่า คนที่ทำร้ายข้าขอให้วิญญาณพวกเจ้าต้องทุกข์ทรมานไปชั่วลูกหลาน บางก็ว่าเธอได้สาปให้คนในหมู่บ้านถูกอำนาจมืดครอบงำจนไม่มีวันสงบสุขได้อีก หลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านว่าหมู่บ้านเสนียงก็เกิดเหตุการณ์ประหลาด มีคนเห็นเงาผู้หญิงผมยาวในเวลาค่ำคืน บางบ้านก็ได้ยินเสียงสะอื้นรอบๆตัว และมีผู้คนล้มป่วยตายแบบกระทันหัน พิธีทางศาสนาอาจจะช่วยบรรเทาบ้าง แต่ก็ดูเหมือนว่าวิญญาณของเธอไม่ได้จากไปไหน ยังคงวนเวียนอยู่พร้อมกับคำสาป สิ่งนี้ทำให้ชื่อว่าหมู่บ้านเสนียงไม่มีใครอยากเข้ามา แต่ด้วยกาลเวลาผ่านไป หลายคนก็ลืมเลือนเรื่องนี้ เพราะว่าไม่มีเหตุร้ายใหญ่ๆเกิดขึ้นอีก แต่ในบางคืนก็ยังมีบางครัวเรือนได้ยินเสียงร้องครวญครางอยู่เสมอ พอได้ยินผู้ใหญ่บ้านเล่ามาเรากับภูมิและเมย์ก็เริ่มเชื่อกัน เพราะตอนที่เราเองก็เจอเรื่องประหลาดเข้า